สวัสดีครับ สวัสดี FC และสมาชิกเพื่อนในกลุ่มชาวเรียว และพี่น้อง FC พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศพี่น้องชาวไทยทั่วโลกที่รักทุกท่าน ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้หวยลาวพัฒนา นะครับหวยลาวพัฒนางวด ประจำวันที่ 19 นะครับ หลังจากวันที่ 15 ก็ออกเป็นตามปกติวันที่ 17 นั้นก็เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดเป็นวันสำคัญนะครับก็เลื่อนออกมาเป็น มาออกวันที่ 19 นะครับนี่คือข้อมูลของวันที่15 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ให้วิ่งที่ 9 กับ 5 นะครับให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 5 ปรากฏว่าฟันที่ 9 นะครับ แต่ 9 ไม่มานะครับ9 ไม่มามา 5 เป็นตัวรองนะครับจะประกบคู่ 2 ตัว 3 ตัวนะครับปรากฏว่าไม่เข้านะครับ จะประกบคู่ 2 ตัวบน 3 ตัวบน 2 ตัวล่างไม่เข้านะครับ ผลรางวัลที่ออกระบบ6 ตัวก็มี 6 7 5 4 8 8 นะครับ 6 7 5 4 8 8 ในนี้ก็จับคู่ไว้ สูงเต็มที่ก็ไปอยู่ที่ 58 นะครับ 28 38 58 นะครับ ส่วนในวันนั้นก็เน้นที่ 9 ชุดเดียวนะครับที่ติด 9 นะครับปรากฏว่า 9 ไม่มามา 5 ตัวรองนะครับตัววิ่งรูดเข้า 5 ตัวรองนะครับ ออก 2 ตัวล่าง 5 4 นะครับ วันนั้นก็ให้ฟันตัววิ่งรูดก็พลาดไปนะครับจับตัวผิดนะครับ จับ 9 นะครับมา 5 นะครับ ปรากฏว่า 2 ตัวบน 3 ตัวบนก็ไม่เข้านะครับ นี่คือข้อมูลของงวดที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรายละเอียดต่างๆวันนี้ก็เรามา อ่าน คำเตือนประจำช่องของเราก่อนนะครับ คำเตือนประจำช่องนะครับ เป็นกฎระเบียบข้อบังคับทางช่อง YouTube นะครับ คำเตือนนะครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลให้ ทุกท่านนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับและสลากอื่นๆที่มีวางจำหน่าย เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ เป็นการคำนวณตัวเลขเอาไว้ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับให้ท่านนำไปเปรียบเทียบกับผลรางวัลที่ จะออกนะครับหลังประกาศผลนะครับว่าจะตรงกับแนวทางที่เรา คำนวณ ไว้ล่วงหน้าหรือเปล่านะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในทุกๆครั้งก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนำข้อมูลไป ใช้ในด้านใดด้านหนึ่งก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะครับใช้สติควบคู่ไปด้วยนะครับ คำเตือนเนื้อหาท้ายเรื่องนะครับเนื้อหานี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ มีอายุต่ำกว่า18ปีนะครับหมายเหตุท้ายเรื่องครับเนื้อหานี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่อายุต่ำกว่า18ปีนะครับ ไม่สนับสนุนไม่แนะนำให้ผู้ที่อายุต่ำกว่า18ปีเข้ามารับชมนะครับ อันนี้คือเป็นข้อ คำเตือนประจำช่องและเป็น ข้อบ่งใช้ของช่อง YouTube นะครับ จำเป็นต้องมีการ อธิบายข้อมูลนะครับ หรือคำเตือน เอาไว้เป็นประจำของทุกๆช่องที่ทำ ช่อง YouTube เกี่ยวกับตัวเลขต่างๆนะครับ จากนี้เราก็มาดูหวยลาวพัฒนาในวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์ที่19 เดือนเมษายน 2567 นะครับ วันที่ 19 นี้นะครับ จะวางตัวเลขไว้ที่เลขอะไรเรามาดูกันครับ วิ่งรูดที่ 4 นะครับงวดนี้วางเลขวิ่งรูดไว้ที่ 4 นะครับ โดย จะเป็นตัวฟันเด่นก็คือ ฟันเด่นให้เน้นตัวนี้ตัวเดียวครับนำไปวิ่งรูดเลยนะครับ เน้นให้ตัวนี้นะครับตัววิ่งรูดนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ในงวดนี้จะบนหรือล่างนะครับขอให้ติด4เอาไว้นะครับ ลาวพัฒนางวดนี้นะครับงวดวันศุกร์ที่19 เมษายนนี้นะครับ ซื้อเลขอะไรก็ได้ขอให้มี4ไม่ว่าบนหรือล่างนะครับรอง9นะครับ จะจับประกบคู่กันให้ดังนี้นะครับ จะประกบคู่2ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่าง นะครับ2ตัวบน2ตัวล่างจะวางให้ที่8 4 9 4 5 4น่าจะมองเห็นชัดอยู่นะครับ8 4 9 4 5 4 5 4 6 4 3 1 81นะครับ 81 91 96 96ตัวนี้ว่าจะเขียนเป็น95 พอดหัวใหญ่เกินไปนะครับแก้เป็นเลข85ดีกว่านะครับ85ดีกว่านะครับ85 85ไม่ได้เอาลิควิดมานะครับจะแก้ผิดก็ กลัวจะเลอะเทอะนะครับ85 86 95 05 1 2 3 4 5 12ตัวแล้ว05แถมอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้วางเลขตัวเลขเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เพื่อ ความตั้งใจจริงๆก็เพื่อจะที่จะให้สมาชิก FC ทุกท่าน ถูกกันนะครับจึงวางตัวเลขไว้ เยอะ ไปหน่อยก็ ถ้าตัดออกก็กลัว ตัวที่ตัดจะมานะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเต็มสูตรเลย นะครับเอาเต็มสูตรไปเลย จะ เป็นที่ แน่นอนดีกว่านะครับ หลายตัวก็เป็น จะพิจารณา คัด เป็นตัวเด่นให้นะครับ จะพิจารณาคัดเป็นตัวเด่นให้ เป็นตัวเน้นให้ นะครับ 1 2 3 4 5 5 2 10 11 12 13 คู่ชุดนะครับ บนและล่างอยู่ในนี้นะครับบนและล่างอยู่ในนี้นะครับงวดนี้จะไม่แยกบนแยกล่างนะครับ บนและล่างนะครับจะอยู่ในนี้ นะครับ ส่วนคู่ชุด3ตัว คู่ชุด3ตัวจะวางหลักร้อยไว้ที่5 5 8 4 5 9 4 5 6 4 5 8 1 5 9 1 5 9 4จับแล้ว 1 2 3 4 5 8 1 8 3อยู่ไหน83ตกหล่นนะครับ583ตกหล่นนะครับในนี้ไม่มี83นะครับ ก็รอสรุปวัน พรุ่งนี้ อีกชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จะสรุปวันพรุ่งนี้นะครับสรุปวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งคลิปนะครับ จะจุดธูปควบคู่กันไปด้วยนะครับ5 5 8 4 5 9 4 5 6 4 5 8 1 5 9 1 5 3 1นะครับ5 3 1 1 2 3 4 5 6 6คู่ชุด วางให้6คู่ชุดนะครับโดยจะ เป็นตัวแขวนท้ายนะครับเป็นตัวติดท้ายเป็นพิเศษก็คือ5 ก็คือ584 594 564นะครับ แล้วก็ติดแขวนท้ายด้วยเลข1นะครับ คือชุดที่มัน เด่นอยู่ในสูตรนะครับ ทีนี้ก็จะมา จะมา วงกลม วางกรอบให้นะครับ84 94จับในตัวมันเลย94 84 94 81 31มันขาด83อยู่ใน FC นะเดี๋ยวขอแถม83ไปอีกตัว เพราะว่ามันอยู่ในชุด จับประกบคู่กันตกหล่นไปนะครับมันต้องมี83อีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องมี83อีกตัวหนึ่ง83 583มีไหม583เอา483 483 483อยู่ในชุดทั้งหมดที่คัดมา วางแค่นี้นะครับ แล้วก็ กัน นะครับ กัน83ตัวนี้เอาไว้นะครับ ส่วนตัวที่ชุด3ตัวโต๊ดก็ วางชุดนี้เป็นชุดเด่น ชุดนี้ชุดเด่น ชุดนี้ นะครับ531เด่นอยู่ใน สูตรนะครับ เด่นอยู่ในสูตรส่วนชุดนี้ก็ วางกันเอาไว้นะครับ วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างงวดนี้ วิ่งล่างจริงๆแล้วนี่ อยากจะวางไว้2ตัวเลยนะครับก็คือ4กับ5นะครับเพราะว่า5นี่เป็นตัว โดดเด่นอยู่ในสูตรหลักร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวิ่งล่าง วางไว้ที่5ตัวเดิมงวดที่แล้วนะครับ นี่คือวิ่งล่างนะครับ ด้วย จุดประสงค์และมุ่งหมายด้วยความตั้งใจเต็มเปี่ยม นะครับพ่อครูมีความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม แล้วก็ตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับ ในการทำ ข้อมูลในแต่ละครั้งแต่ละ งวดนะครับที่ทำที่ผ่านมานะครับก็ล้วนแล้วแต่ตั้งใจทำจาก สูตรล้วนๆกลั่นกรองมาจากสูตรที่ทำมาแล้วล้วนๆนะครับ ก็ มีความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าอยากจะทำให้ พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปถูกกันถึง3ตัวตรงๆกันทุกครั้งทุกงวดนะครับ แต่ก็ สุดวิสัยที่ทำได้ก็ ทำได้แบบนั้นแค่นั้นนะครับ สมาชิกท่านใดที่เข้ามาร่วมรับชมก็ พิจารณาตามความคิดเห็นตามความชื่นชอบก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นมาผิดพลาดก็งวดที่แล้วนี่เองนะครับ สำหรับถอยหลังไปนู้น3งวด4งวดติดๆก็เข้ามาโดยตลอดนะครับ อาจจะเป็นตัวเข้าตัวกลับบ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ด้วยความตั้งใจจริงก็พ่อครูก็มีความตั้งใจ อย่างเต็มที่ว่าอยากจะทำให้ พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับชมช่อง พ่อครูค้ำคูนพารวยได้ถูก2ตัว3ตัวกันตรงๆกัน แทบจะ อยากจะทำให้ถูก ทุกงวดนะครับแต่ ผล ปรากฏที่ออกมาก็ดังที่ ทุกท่านเห็นนั่นแหละครับ ทำได้อย่างไร คำนวณได้แบบ ไหนเราก็นำมาลงให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลตามที่ ลงให้ใน ทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับก็ วางใจให้เป็นธรรม วางทำใจให้เป็นกลางก็ คิด ย้อนหลังไปก็ ไม่ใช่เข้าข้างตัวเองนะครับก็ถูกอยู่นะครับก็ถูกอยู่ย้อนหลังกลับไป 2-3 งวดก็ถูกมาติดๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็แต่ละงวดแต่ละงวดก็ ถ้ามันงวดไหนที่มันผิดพลาดที่มันไม่เข้า ก็พ่อครูก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความมุ่งหวังตั้งใจก็ดังที่อธิบายให้ทุกท่านทราบนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับรอพบกับ ไฮไลท์สีนะครับพร้อมกับจะมาสรุปนะครับ ไฮไลท์สีแล้วก็จะสรุป แล้วก็จุดธูปลงช่องนี้นะครับ เลขธูปจะ นำมาลงช่องนี้นะครับ พรุ่งนี้คลิปหนึ่งแนวทางของหวยลาวพัฒนาพบกันอีก เป็นคลิปต่อไปนะครับ สำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับให้สมาชิก FC ทุกท่าน แคปหน้าจอเอาไว้ดูเป็นการบ้านก็แล้วกันนะครับชื่นชอบ ก็ค่อยจัดขัดก็ ผ่านหรือมองดูแค่เป็นแนวทางกันไปก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ให้ทุกท่าน โชคดีกันทุกๆคนนะครับ โชคดีและสวัสดีครับจากพ่อครูค้ำคูนพารวย